เอาครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ กับทางช่องอีสานบ้านสวนป่านะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาติดตาม งานก่อสร้างครับ ซึ่งผมอัดคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นไปแล้วครับเนาะประมาณ เริ่มก่อสร้างได้ประมาณ60%ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ประมาณ 60% แล้วก็ทิมช่วงไปหลายมือเติบครับ ทิมช่วงไปหลายมือเติบประมาณ 3-4 มือประมาณนี้ครับ วันนี้ก็สิมาติดตาม อีกที่หนึ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วครับ เฮ็ดฮอดไสเฮ็ดฮอดหม่องใดครับ ก็มาเบิ่งกองไม้ครับกองไม้ก็ยังอยู่คือเก่าครับกองไม้นี่ ว่าสิมาเอาแตะหลายมือแล้วก็บ่เห็นมาเอาจักเทื่อนี่ ดินก็เลยบ่ได้เข้าถมหน้าบ้านให้จักเทื่อนี่พี่น้อง <laughs> กองไม้ก็ยังเต็มเอื้อยอายะคือเก่าอยู่ นี่ก็ มีสร้างเนาะครับเนาะสร้างเฮาก็สิเป็นแบบว่าสร้างจำเป็นแน่บ่จำเป็นแน่ครับสร้างที่ เป็นมืออาชีพก็มีครับ เป็นมือสมัครเล่นก็มี วันนี้ก็ มาร่วมซอยกันเนาะมื้อนี้ ก็กล่าวว่าสิให้เสร็จเร็วๆนี่แหละครับกล่าวว่าสิให้เสร็จ เร็วๆนี่ครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดฝ้าตีไม้ละแนงเนาะครับเนาะตรงนั้นเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นไม้ละแนงไม้ฝาเทลาครับ เพิ่นก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้ขึ้นครับเรียกว่าฉาบข้างล่างอยู่ เฮ็ดพื้นข้างล่างอยู่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่สิหนาวแน่เนาะครับเนาะ ค่อนข้างที่สิหนาวแน่ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่2เดือนธันวาคมครับปี2564พี่น้อง ลมสีว่อยๆอากาศเย็นกำลังมาครับ เดี๋ยววันนี้สิพาเขาไปเบิ่งไอ้ข้างในครับวันนี้ ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วครับแต่ว่า ก้อนี่เรียบร้อยเบิดแล้วครับก้อนี่เป็นรูปเป็นร่างเบิดเรียบร้อยแล้วแบ่งห้องแบ่งโซนแบ่ง ล็อกเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ว่าบัดนี้เหลือแต่ฉาบครับ ฉาบเสร็จก็สิแม่นกระเบื้องแล้วก็สิแม่นฝ้าข้างเทิงเดินไฟเดินหยังก็เรียบร้อยครับ เอาไปเบิ่งข้างในว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันแน่ครับบัดนี้ นะครับวันนี้เขามาข้างในแล้วเพิ่งก็ เริ่มฉาบครับกำลังขีดน้ำกันอยู่นี่ครับ สร้างไงเขาก็ตามเคยครับสร้างก็เรียกว่านาเดิมๆนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็คาดว่า สิฉาบแล้วอยู่ครับมื้อนี้ คาดว่านะพี่น้องคาดว่าสิมากันฉาบแล้วอยู่ เพราะว่าสร้างเพิ่นมาหลายอยู่มื้อนี้สร้างนี่ก็มือฉมังเฮานี่ครับสร้างหดน้ำอยู่นี่ครับเนี่ย
ได้หยังเลยนี่คนขับรถ
<laughs> เป็นสุแนวเด้อพี่น้องนี่ เป็นหอดคนขับรถครับ เชื่อม ฉาบ เอาเบิดสุแนวล่ะครับนี่ ไอ้ตัวนี้ก็ห้องนอนนี่เพิ่นก็ เรียกว่า ก่อห้องก่ออิฐเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่
ถังน้ำอยู่นี่ดิ
เป็นไม้เชิงชายครับนี่ ซื้อมาไว้ มื้อนี้กะว่าสิให้มันแล้วบ่ทั้งข้างนอกข้างในเล่นมามื้อนี้
พอได้แค่นี้ก็ไปห้องนึงก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ต้องให้มันได้คนละ300,000
<laughs> เอาไอ้ฉาบเบิดนี่จักมือนี่สองมือวะนี่
สองมือ
สองมือ โอ้ย ไอ้ สร้างหนุ่มเล่าว่าเล่าห้องเดียวผู้เดียวก็แล้วนี่ สร้างหนุ่มแล้ว
เราพันหนึ่งเดียวเนาะก็เอาผู้เดียว
สร้างหนุ่มแล้วว่า พากันไปเฮ็ดข้างนอกรถเดี๋ยวข้างในสิรับผิดชอบเองนะ
เดี๋ยวห้องหนึ่งกับพันหนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้เพิ่นเดินไฟเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเดินทอเดินสายเรียบร้อยแล้ว เดินทอเดินสายเรียบร้อยแล้วก็
ไปตั้งร้านแล้วมึง
เพียงแต่ว่าเขาจุดเขา ฮะ จะไปตั้งนั่งร้านแล้ววะ มา
นั่งร้านมันมีบ่ล่ะนี่อยู่ในขนไปขนมาเลย เอาไปเลยห้องละพันไป ได้สดๆเอา
ห้องละพัน เพิ่นว่าห้องละพันจ่ายสดๆ
เออแล้วก็เฝ้าลงแล้วก็มา
<laughs> เห็นไหมพี่น้อง
เอาห้องมันบ่แม่นเนี่ยคันเฮ็ดได้แล้วมันสิได้ไปเรียกเอารถออก
ส่วน ส่วนในเฮ็ดบ่สู่คนเด้อพี่น้องอยู่นี่ไผย่างเข้ามานี่เบิดเลยนะไปเฮ็ดบ่สู่คนแล้วอยู่นี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วนะครับเนาะส่วนมากก็อยู่นี่ก็มีแต่แมคโครเด้ครับเนี่ย แมคโครรถดำครับเนี่ย
เอาเข้าไปไปสองห้อง2,000ไป
แมคโครครับรถดำ ทั้งนั้นเลยจังผมนี่ก็รถดำครับ มาเฮ็ดเฮียนก่อนนี่ครับเฮ็ดบ้านก่อนเฮ็ดบ้านเสร็จแล้วก็สิได้ฟ้าวเอารถแมคโครลงบ่อครับ แต่ว่าเพิ่นกำลังเขี่ยวกันเต็มที่อยู่นี่ครับ สิเอารถแมคโครลงบ่อ เอาโอเคนะครับเนาะก็สิอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งแต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับโดยสรุปภาพรวมแล้วนี่ก็คือ สรุปโดยภาพรวมก็คือ ก็เรียบร้อยแล้วครับแบ่งห้องแบ่งโซน จับเชื่อมประตูวงกบประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วครับเดินสายไฟเรียบร้อยแล้ว ดึงสายไฟเรียบร้อยเหลือเนี่ยถ้าฉาบครับฉาบเสร็จแล้วก็ สิ แม่นไอ้ถ้าไอ้โอ้แม่ <laughs> ฉาบเสร็จ เฮ็ดฝ้าครับเฮ็ดฝ้าแล้วก็สิมาปูกระเบื้อง นี่เนาะครับเนาะประมาณนี้พี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ เอาจบคลิปวิดีโอไว้ในเพียงส่ำนี้ก่อนครับขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับคนติดตามรับชมรับฟัง ทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับ สวัสดีครับ